อ่ะมาน้องชายมาตรงกลางเลย
ครับผม
โอ้เสียดายไหมอ่ะ
จะได้ครับ
อ้าว
อืม
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้
เราคิดว่าเราไปพลาดจุดไหนอะครับน้องชาย
อ่า
สู้วงในเขาไม่ได้ครับ
อืม
อ๋อวงในเนาะ
ครับผม
โอ้โหก็ได้เก๋าด้วยวงในวงในนี่วงในนี่เราดิ้นไม่ไม่ออกเลยใช่ไหม
ครับผม
อืม ปกติวางเกมวางแผนมายังไงน้อง
อ๋อวางเตะซ้ายไปเรื่อยครับ
เออเออไอ้ช่วงแรกๆก็ได้ได้
แต่วันนี้เขาเดินเร็วครับ
อ๋อ ยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆสามยกนี่ อ่า ท่านรองก็ เขาก็เชียร์เชียร์
ใช่ครับ
ยกสี่มันเป็นยังไงมัน มันมันมันหนีเขาไม่ออกเลยใช่ไหมหรือไง
เขาเดินจับเร็วกันนะ
เออเออ
ดูเหมือนแข้งซ้ายเราจะออกน้อยไปหรือว่าเป็นเพราะเขาเดินเร็วเร็วหรือว่าไง
เดินเร็วไม่มีจังหวะเตะครับ
อ๋อเออเป็นเป็นมวยเป็นมวยไอ้จังหวะจังหวะแข้งจังหวะออก
ครับผม
สอดแข้งอะไรอยู่แล้วอะเนาะ
ครับผม
น้ำหนักเกี่ยวไหม
ไม่ครับ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มสดมาสองสามไฟต์แต่ไฟต์นี้มาสะดุด
ใช่ครับ
มาสะดุดความเก๋าอะเนาะ
ครับผม
มีโอกาสอยากจะล้างตาไหม
เดี๋ยวทำฟอร์มครับ
ทำฟอร์มก่อนใช่ไหม
ครับผม
คู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้
พี่เขาเก่งครับ
ฮะ
แข็งครับ
อ๋อเอออ่ะไม่เป็นไร
เพราะบัตรช่วงต้นใช่ไหมเป็นจุดเจ็ดเกมที่ดู
ใช่ครับ
อัดฉีดไว้เท่าไหร่
หกเจ็ดแสนครับ
หกหกเจ็ดแสนไม่เสียดายเจ็ดแสนเลย
โอ้ หกเจ็ดแสนนะ เสียดายนะจริงน้องก็อยากได้แหละแต่ว่ามันก็อย่างว่าเนาะ นะ เรา อ่ะเรามีอะไรบอก บอก
ขอโทษ
แฟนมวยบอก
ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ทำเต็มที่แล้วครับ
เนี่ย เอาล่ะครับผมอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องก่อนนะ
ครับผมก็สู้
ครับผม
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ต่อไปครับ
ครับผม